อาจารย์จะบอกนะครับว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราตื่นมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะนอนอีก
อ่า
มันไม่พอไงเขาเรียกว่าเป็นคนนอนแบบขี้เซา
ไม่อิ่ม อืม
นะพอนอนขี้เซาเราก็อยากจะนอนแล้วนอนอีกนอนแล้วนอนอีก ไม่จบอย่างเช่นถ้าเป็นวันธรรมดานะไม่มีไปทำงานนะนู่นเลยเกือบเที่ยงนู่นแหละกลัวจะตื่นถามว่าเราก็ไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไรเราก็มาคำนวณดูนะตั้งคำถามมาเรานอนวันหนึ่งกี่ชั่วโมง5ชั่วโมงทำงานทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้หยุดนะเอาขอวันหนึ่งเหอะนอนเลยเต็มที่ซัดไปเลย
นิดนึง อ่า
ก็มันชดเชยแต่ละวันแต่ละวันไป1ชั่วโมง1 ชั่วโมงไงเกินมาตื่นมาเที่ยงเลยทีเดียว
ลากยาว ค่ะ อ่า
ถามว่าโอเคไหมโอเคประหยัดไป1มื้อนะตอนเช้าตอนเที่ยงอาจจะตื่นมาอาจจะไม่หิวแต่รู้ไหมว่าร่างกายมันไม่โอเคละมันจะ
อืม อ๋อ
ส่งผลให้กับสุขภาพเราไม่โอเค
ค่ะ
ก็ร่างกายคนเราแล้วเขาจะให้คุณกินทำไมวันละ3มื้อ
อ่า
มันเขียนไว้ตรงหน้าผักอยู่แล้วว่าคุณต้องทานวันละ3มื้อ
ให้ครบ
มากกว่าไม่ผิดแต่น้อยกว่าถือว่าผิด
อ่า อ
ถูกไหมวันละ3 มื้อเราทานวันละ2มื้อประหยัดไป
ืม ค่ะ
แล้วอาจารย์ถามนิดนึงนะครับว่าสุขภาพคุณไม่ดีเนี่ยต่อไปเกิดอะไรขึ้น
อ่า
นะเนี่ย
อืม
จริงอยู่ช่วงเนี้ยเราอาจจะยังไม่มีผลเวลาจะเกิดอะไรขึ้นนะเหมือนกับในหลักฮวงจุ้ยก็เหมือนกันนะเวลาเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บทำปั๊บมันจะเกิดเลยมันไม่ใช่มันต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องมีระยะเวลา
ค่ะ สะสมไปเรื่อย
นะ ก็เริ่มจะบังคับก็คือประมาณ2อาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มบังคับละอาจารย์บอกว่า
ๆค่ะ
ก็ลองเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่บุคคลนะแต่อาจารย์บอกว่าถ้าในกรณีที่แก้ไม่ได้จริงๆแล้วอาจารย์ไม่อยากเอาทีวีออกอะไรทุกอย่างเลยวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วมีวิธีเดียวเลยแล้วก็แก้ได้
อ่า ค่ะ
คือการนอน
ฟังอยู่ค่ะอาจารย์
กลางมุ้ง
อ๋อ
การนอนกลางมุ้ง
โอ้เห็นไหม
ง่ายไหม
ศาสตร์ของอาจารย์นี่นะคือมุ้งเนี่ยมันหาง่ายมากอะตอนเนี้ยนะคะอาจารย์แล้วการกางมุ้งเนี่ยมันก็คือจริงๆแล้วอะชีวิตคนเราเนี่ยคือทำมาแบบนี้ตั้งนานแล้วอะ
ครับ ก็ลืมไง
ถูกไหมคะลืมใช่ไหมคะเออ
ลื ม คือดั้งเดิมคนเราเนี่ยนอนกลางมุ้ง
ค่ะอาจารย์
ไม่มีกำแพงไม่มีชิดก็ยังอยู่ได้อ้าวก็ถูกต้องเพราะคุณมีมุ้งไง
อ๋อ
ตัวมุ้งเนี่ยมันเป็นตัวจำกัดที่ในการนอนคุณจะนอนยังไงก็ได้คือนอนได้หมดเลยแต่ขอมีมุ้ง
อ๋อ
เพราะดั้งเดิมคนเรามีอะไรมั่งมีหมอน
อ๋อ ใช่
มีเสื่อ
ค่ะอาจารย์
หมอนข้างผ้าห่มแล้วก็นอนกลางมุ้งเห็นไหมถ้าคุณไปต่างจังหวัดคุณอยากเข้าใจเลยว่าทำไมสุขภาพคนต่างจังหวัดถึงดี
ค่ะ อืม
แล้วก็มาย้อนตรงกับขออาจารย์ว่าถ้าคุณนอนกลางมุ้งสิ่งที่คุณได้มี2เรื่องคือ1สุขภาพดี2อายุยืน
อาจารย์นอนกลางมุ้งไหมคะ
นอนทุกวันนอนกลางมุ้ง
โอ้โหเดี๋ยวออยจะกลับไปนอนบ้างกลางมุ้ง
บางทีคนเราพอบางทีอาจารย์ไปดูบ้านนะเขาบอกนอนกลางมุ้งเขาหัวเราะนะบอกโอ้อาจารย์มันไม่ใช่
อืมอืมอืม
มันสมัยไหนอ้าวถ้าคุณอยากสุขภาพดีอยากอายุยืนนอนกลางมุ้ง
อ่ะ ดี